กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ ประวัติพระพุทธชินราช พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง พระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก มีตำนานการสร้างองค์พระพุทธรูปในพงศาวดารเหนือเล่าว่า เมื่อพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก พระยาลิไทย ได้สร้างเมืองพิษณุโลกเสร็จเรียบร้อยแล้ว โปรดให้สร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุและพระวิหารรอบพระมหาธาตุทั้งสี่ทิศ พระองค์โปรดให้ช่างชาวเฉลียง สวรรคโลก ช่างเชียงแสน และช่างหริภุญชัย ลำพูน ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริด เพื่อประดิษฐานในพระวิหารทั้งสี่ทิศ ได้ทำพิธีเททองหล่อพระ ในวันพฤหัสบดีขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะ พุทธศักราช 1498 เมื่อกระท้อหุ่นออกแล้ว ทองติดเป็นองค์พระสมบูรณ์เพียงสององค์ คือพระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา พระพุทธชินราชทองติดไม่เต็มองค์พระ ทำพิธีหล่อต่อมาอีก3 ครั้งก็ไม่สำเร็จ ครั้งหลังสุด พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกตั้งสัจจาธิษฐาน แล้วทำพิธีเททองหล่ออีกครั้ง ปรากฏว่ามีชีปะขาวผู้หนึ่งมาจากไหนไม่มีใครรู้ ได้มาช่วยปั้นหุ่น เททองหล่อพระ จนสำเร็จ เป็นพระพุทธรูปออกมาสวยงามอย่างไม่มีที่ติ ชาวบ้านเล่าลือกันถึงชีปะขาวผู้นั้นคงเป็นเทวดาแปลงกายมา เพื่อช่วยหล่อพระพุทธชินราช จึงทำให้มีพุทธลักษณะสวยงามยิ่งนัก เมื่อเสร็จพิธีหล่อพระพุทธชินราช ชีปะขาวคนนั้นได้หายตัวไป โดยที่ไม่มีผู้ใดพบเห็น หมู่บ้านที่ชีปะขาวหายตัวไป จึงได้ชื่อว่า บ้านตาปะขาวหาย จนมาถึงปัจจุบัน หลักฐานทางโบราณคดีระบุไว้ว่า พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไทย หรือพระยาลือไทย เป็นกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงลำดับที่ 6 ราชอาณาจักรสุโขทัย โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1900 ตามพงศาวดารเหนือได้กล่าวถึงการสร้างพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา โดยมีสรุปไว้ว่ากษัตริย์เชียงแสนพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกเป็นผู้สร้างพระพุทธชินราชเมืองพิษณุโลก เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ให้สร้าง วัดพระตนมหาทุต พระมหาธาตุและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกสององค์ ได้แก่ พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2409 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เพิ่มเนื้อหาในพงศาวดารชื่อ ตำนานพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา โดยระบุว่าในปีพุทธศักราช 1498 มีการสร้างพระเหลือเพิ่มเติมเข้าไป และหลังจากนั้นก็มีการกล่าวอ้างถึง การสร้างพระพุทธชินราชในพงศาวดารเหนือ ในเวลาต่อมากรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้มีดำริเกี่ยวกับประวัติการสร้างพระพุทธชินราช เมื่อนำหลักฐานทางพุทธศิลป์มาเปรียบเทียบกับพงศาวดารเหนือ พระพุทธชินราชถูกสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย เนื่องจากพระพุทธรูปมีพุทธศิลป์สุโขทัย ไม่ใช่พุทธศิลป์เชียงแสน เมื่อพิจารณาช่วงเวลาการสร้าง ทรงคาดว่าพระพุทธรูปน่าจะสร้างในยุคสมัย พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งในปีพุทธศักราช 1900 มิใช่พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก โดยประทานเหตุผลว่า พระเจ้าแผ่นดินปรากฏพระเกียรติ ในเรื่องพระไตรปิฎกมีเพียงพระองค์เดียว คือพระมหาธรรมราชา พระยาลิไทย พระมหาธรรมราชาองค์นี้เอง ที่พงศาวดารเหนือเรียกว่า พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก พระพุทธชินราชปัจจุบันมีอายุกว่า 600 ปี ตั้งอยู่ในพระวิหารหลวงประดิษฐานพระพุทธชินราช ชาวเมืองพิษณุโลกนิยมเรียกหลวงพ่อใหญ่ ตามชื่อวัดใหญ่หรือวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร พระพุทธชินราชแต่เดิมไม่ได้ลงรักปิดทอง กระทั่งปีพุทธศักราช 2146 สมเด็จพระเอกาทศรส เสด็จพระราชดำเนินมานมัสการ พระพุทธชินราชจึงได้มีการปิดทองครั้งแรก ความงดงามของพระพุทธชินราช ที่เป็นพระพุทธรูปสำคัญของประเทศไทย มีความวิจิตรงดงามแบบศิลปะสุโขทัย เส้นรอบนอกพระวรกายอ่อนช้อย ชายผ้าสังฆาติ แยกเป็นเขี้ยวตะขาบ พระพักตร์เอิบอิ่มค่อนข้างกลมพระโขนงโก่ง พระเกศมาลาเป็นรูปเปลวเพลิง มีปลายนิ้วทั้งสี่ที่พระหัตถ์ยาวเสมอกัน ที่เรียกว่าทีคังคุลี ซุ้มเรือนแก้ว สร้างจากไม้แกะสลักในสมัยอยุธยา แกะสลักเป็นตัวมกร มีลักษณะลำตัวคล้ายมังกรมีงวงคล้ายช้าง อยู่ตรงปลายซุ้ม มีตัวเหรา ลักษณะคล้ายจระเข้อยู่กลางซุ้ม มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่เบื้องซ้าย มีพระยายักษ์ อาลวกะ อยู่ที่เบื้องขวา อันมีความหมายว่าเทพสุราทั้งสององค์คอยปกป้องอยู่ ด้วยพุทธลักษณะอันงดงามและโดดเด่น พระพุทธชินราชได้รับการยกย่อง ให้เป็นงานประติมากรรมด้านพุทธศิลป์สูงสุดของประเทศไทย เป็นพระพุทธรูปที่นิยมสร้างจำลองมากที่สุดในประเทศไทย เป็นพระพุทธรูปที่คนไทยศรัทธาและนิยมมากราบไหว้อีกองค์หนึ่ง ปาฏิหาริย์ของพระพุทธชินราชที่เกิดขึ้นกับผู้คนเช่น 1. แม่ค้าขายพวงมาลัยเล่าว่า ตนได้ไปไหว้พระพุทธชินราช ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ขอพรขอให้ตนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ตนได้ซื้อหวยบนแผงที่เหลืออยู่เพียง2 ใบ ปรากฏว่าตนเองหวยถูกรางวัลที่หนึ่ง ตามที่ได้ขอพรจากพระพุทธชินราช 2. ชายหนุ่มเกิดอุบัติเหตุ พลัดตกจากระเบียงห้องพักชั้น 5 ผู้เกิดเหตุมีเพียงบาดแผลที่มือขวาและแขนขวา บาดเจ็บตามร่างกายนิดหน่อย ผู้เกิดเหตุแขวนเหรียญพระพุทธชินราช ทำให้เชื่อว่าพระพุทธชินราชคุ้มครอง และช่วยให้รอดตายอย่างปาฏิหาริย์ กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนพระพุทธชินราชเป็นโบราณวัตถุสถาน ในราชกิจจานุเบกษา เล่ม 53 ตอนที่ 34 หน้า 1526 วันที่ 27 กันยายน ปีพุทธศักราช 2479 กระทรวงศึกษาธิการประกาศให้เป็นพระพุทธรูปสำคัญ ตามบัญชีแนบท้ายระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติ และการจำลองพระพุทธรูปสำคัญปีพุทธศักราช 2520 จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ